วันนี้มีเครื่องชาร์จตัวหนึ่งที่ผมใช้แล้วรู้สึกน่าสนใจ เป็นรุ่นติดผนัง เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์แบรนด์ของคนไทยต่อแอปได้ มีเมนูภาษาไทย ปรับกระแสตั้งเวลา มี safety ครบ ผมจะเล่าให้ฟัง และอะไรที่ควรรู้ก่อนซื้อเครื่องชาร์จ ไปดูรีวิวกันเลยครับ นี่คือโฉมหน้าเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าติดผนังที่เราจะรีวิวกันนะครับ เป็นยี่ห้อของคนไทยยี่ห้อ ev easy รุ่น U Model Gen สอง วันนี้เป็นเครื่องชาร์จแบบ เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ สามสิบสอง แอมป์ ระบบไฟ หนึ่ง เฟส สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ขนาดหน้าจอตรงนี้ สามจุดห้า นิ้ว มีเมนูภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ปกติมีแต่เมนูภาษาอังกฤษ อันนี้มีเมนูภาษาไทยด้วย สายชาร์จเนี่ยตัวนี้มี สอง ความยาวให้เลือกแบบ ห้า เมตรกับ สิบ เมตร ซึ่งสายไฟตัวนี้เป็นก็สาย ที พี ยู จะมีความทนทาน ส่วนตัวเครื่องเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด สอง สี มีสีดำแล้วก็สีเงิน ตัวเครื่องชาร์จเนี่ยสามารถต่อแอปได้ แอป Tuya กับแอป Smart Life ซึ่งจะต่อผ่าน Wi-Fi ก็ได้ หรือต่อผ่าน Bluetooth ก็ได้ ตัวนี้มีฟังก์ชันปรับกระแสได้ตั้งแต่ แปด ถึง สามสิบสอง แอมป์ สามารถปรับได้ละเอียดทีละ หนึ่ง แอมป์ เมื่อปรับผ่านในแอปนะครับ นอกจากการตั้งกระแสยังสามารถตั้งเวลาในการชาร์จ และหน่วงในการชาร์จได้ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง สิบห้า ชั่วโมง ใครนี่ใช้มิเตอร์ ที โอ ยู เหมาะสมมากๆเลย เราใช้การหน่วงเวลาเพื่อให้เริ่มชาร์จในช่วงที่อยู่ในช่วง off peak ทำให้เราประหยัดค่าไฟในการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้ามากยิ่งขึ้น เครื่องชาร์จตัวนี้มีฟังก์ชันการใช้แตะบัตรเพื่อป้องกันคนที่ไม่ใช่เจ้าของมาแอบชาร์จเครื่องเรา อันนี้คือหน้าตาของการนะเป็นแบบนี้ เขามีมาให้ทั้งหมด สาม ใบ ถ้าหายสามารถซื้อเพิ่มได้ ถ้าเราแตะตรงนี้สามครั้งจะเป็นการเสียบปลั๊กเราเริ่มชาร์จทันที พอแตะจะมีเสียงนี้ อ่าอย่างนี้ ส่วนถ้าสี่ครั้งจะเป็นการปลดการแจ้งเตือนสายดิน ถ้าแตะห้าครั้งจะเป็นการเพิ่มบัตรใหม่ ถ้าแตะทั้งหมดหกครั้งจะเป็นการเปลี่ยนภาษาสลับภาษา ถ้าแตะเจ็ดครั้งจะเป็นการหยุดชาร์จและยกเลิกการเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน เครื่องชาร์จตัวนี้มีมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี ห้าสิบสี่ ต่อมาในเรื่องของการเตรียมระบบไฟฟ้าในการติดตั้งเครื่องชาร์จนะครับสำหรับคนที่ใช้มิเตอร์ สามสิบทับหนึ่งร้อย นะครับ เพราะว่าเครื่องชาร์จตัวนี้กินกระแสอยู่ที่ สามสิบสอง แอมป์ สามสิบทับร้อย ก็คือ สามสิบ แอมป์ทับหนึ่งร้อย แอมป์ คือมิเตอร์ที่สามารถรองรับกระแสสูงสุดที่ หนึ่งร้อย แอมป์ ก็คือตัวนี้ สามสิบ แอมป์ ก็จะเหลืออีกประมาณ เจ็ดสิบ แอมป์ ในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน และให้ใช้ สิบห้าทับสี่สิบห้า อาจจะพิจารณาอัปเกรดมิเตอร์จาก สิบห้าทับสี่สิบห้า เป็น สามสิบทับร้อย หรืออาจจะใช้วงจรฟังก์ชันพิเศษ dlb แต่ว่าต้องมีการติดตั้งเพิ่มเติมขึ้นมา ส่วนใครไม่มีช่างติดตั้งระบบไฟฟ้านะ ทาง ev easy เขาก็มีบริการนะครับใครลองติดต่อได้ เรื่องระบบไฟฟ้านะครับ ก่อนอื่นเราต้องรู้ว่าเครื่องชาร์จเราอ่ะมีกันดูด Type A หรือ B ถ้ามีกันดูด Type B กันกันดูด อาร์ ซี ดี เนี่ยที่ตัวระบบไฟฟ้าของเราอ่ะจะสามารถใช้เป็นกันดูดแบบ Type A ได้ แต่ว่าถ้าที่เครื่องชาร์จเราเนี่ยเป็นมีกันดูดแค่ Type A ตัวกันดูดตรงนี้จะต้องเป็น Type B เท่านั้น ระบบสายไฟนะครับที่เดินมาเข้าเครื่องตัวนี้ต้องเป็นสายไฟทองแดง ที เอช ดับเบิลยู เบอร์สิบ แนะนำยี่ห้อไทยาสกิ ส่วน Main Circuit Breaker ใช้ขนาด สี่สิบ แอมป์ ส่วน อาร์ ซี ดี Type B หรือ A เนี่ยก็ สี่สิบ แอมป์ เช่นเดียวกัน ก็คือกันดูดแยกกับ Main Circuit Breaker ในส่วนยี่ห้อเบเกอร์นะครับแนะนำอยู่ สอง ยี่ห้อ ยี่ห้อ เอ บี บี กับ Schneider นะครับผมแนะนำใช้ยี่ห้อดีๆ ลงทุนครั้งเดียวใช้ยาวๆไปเลย ส่วนเรื่องสายไฟนะครับอย่าลืมเข้าหางปลานะครับตัวนี้เขาเรียกว่าหางปลา สายไฟทองแดงเนี่ยด้านในเนี่ยจะเป็นทองแดงหลายๆเส้น แล้วตัวนี้จะเป็นหางปลารวม รวมสายทุกสายให้เข้าด้วยกันแน่น เพื่อป้องกันการเกิดไฟไหม้ในระบบไฟฟ้า แล้วก็เราจะต้องขันน็อตเบรกเกอร์ตรงนี้ทุกๆประมาณ หก เดือน คือปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เป็นการดูแลระบบไฟฟ้าของเครื่องชาร์จ เพราะว่าเครื่องชาร์จอย่างเงี้ยเราใช้หลายชั่วโมงต่อหนึ่งครั้ง ก็จะมีความร้อนสะสมในระบบค่อนข้างสูง เราก็ต้องดูแลรักษาในส่วนนี้ด้วย ตอนนี้เปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ สถานะตรงนี้สีเขียวเหมือนกันว่าเครื่องพร้อมใช้งาน เรามาดูหน้าจอตรงนี้เป็น สามจุดห้า นิ้ว ซึ่งหน้าจอเนี่ยจะมีบอกเนี่ยมุมบนซ้ายสุดเป็นระยะเวลาชาร์จ พลังงานที่ใช้ ตรงนี้แรงดันไฟฟ้า ตรงนี้สถานะเป็นสถานะพร้อมใช้งาน ตรงนี้กระแสที่ตั้งไว้ สิบเจ็ด แอมป์ ตรงนี้กระแสตอนนี้ ศูนย์ แอมป์ กำลังไฟฟ้า การดีเลย์การชาร์จ เครื่องชาร์จตัวนี้สามารถต่อแอปพลิเคชันได้ มีทั้งหมด สอง แอป แอปแรกเป็น Smart Life สีฟ้า และแอปนี้แอปที่สอง สีส้ม Tuya Smart Life Smart Living ซึ่งผมชอบใช้ตัวนี้เข้าแอปพลิเคชันได้เลย พอปุ๊บจะขึ้นให้เพิ่มเครื่องชาร์จเข้าไปในระบบนะครับ แล้วกด add เพิ่มไปได้เลย ส่วนภาษาในตรงนี้ครับเป็นของผมเป็นภาษาอังกฤษ แต่ถ้าใครเป็นอยากให้เป็นภาษาไทย เปลี่ยนภาษาที่ตัวเครื่องของมือถือนะครับ ทั้ง Android หรือว่า iOS ก็คือทำเหมือนกัน ก็กดเพิ่มได้เลย ถ้าใครตรงนี้ไม่ขึ้นให้กดบวกด้านบนเป็นการเพิ่มเครื่องชาร์จ แต่ถ้าใครสู้หาแล้วเพิ่มไม่ได้ ให้ใช้การ์ดตัวนี้ครับ แตะที่ตัวนี้ทั้งหมด เจ็ด ครั้ง เป็นการรีเซ็ต ยกเลิกการเชื่อมต่อ แล้วก็จะขึ้นมาให้เพิ่มเครื่องชาร์จเข้ามาในแอปพลิเคชันนะครับ ตอนนี้ผมก็กดเพิ่มนะครับ เพิ่มเครื่องชาร์จ ถัดมานะครับ ให้เครื่องชาร์จเนี่ยรู้จัก Wi-Fi เรา ตอนนี้เครื่องชาร์จกำลังต่อ Wi-Fi นะครับนี่ก็รอให้เชื่อมต่อกันจนเสร็จนะครับ ตอนนี้เครื่องชาร์จต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดตรงนี้สามารถเพื่อตั้งชื่อได้ อ่า อันนี้มันเป็นรุ่น U Gen สอง นะครับ ผมก็เลยตั้งให้เป็นแบบนี้ แล้วกดเสร็จสมบูรณ์ตรงนี้นะครับ เมนูเนี่ยจะเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วทั้งหมดเลย หลังจากที่เราต่อ Wi-Fi เข้าแอปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือหน้าหลักของตัวเครื่องชาร์จนะครับ ในหน้านี้จะบอกอะไรบ้าง ตรงนี้มุมบนซ้ายสุดเป็นแรงดันไฟฟ้า ตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ โวลต์ มุมบนขวาตรงนี้เป็นอุณหภูมินะครับ ตอนนี้ สามสิบแปด องศาเซลเซียส ตัวนี้เป็นไฟที่ใช้ ไฟที่ใช้คือเหมือนเป็นพลังงานรวม เช่นเราชาร์จแบตเตอรี่ไปแล้วกี่หน่วยกี่กิโลวัตต์อาวตรงนี้นะครับกำลังไฟเป็นว่าตอนนี้เราชาร์จเช่น สามสิบสอง แอมป์ เจ็ด กิโลวัตต์ เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ ตรงนี้จะขึ้นอยู่ตรงนี้ ถัดมานี่คือการตั้งกระแสชาร์จตัวนี้ อ่า สามารถเริ่มชาร์จได้ตั้งแต่ตั้งตั้งแต่ แปด จนถึงนี่ปุ๊บ สามสิบสอง แอมป์ ตรงนี้มีการตั้งหน่วงเวลากำหนดระยะเวลาในการชาร์จ การหน่วงก็คือ เช่นสมมติว่าเราจะหน่วง สี่ ชั่วโมง ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็น สี่ เอช ตรงนี้นะครับ พอเสียบหัวชาร์จปุ๊บ เราแตะการ์ดเรียบร้อย สี่ ชั่วโมงก็จะเริ่มชาร์จ ส่วนตั้งเวลาในการชาร์จ เช่นสมมติเราจะชาร์จอยู่ เจ็ด ชั่วโมง เราเสียบชาร์จไปปุ๊บ ชาร์จครบ เจ็ด ชั่วโมง ก็จะหยุดชาร์จ ถัดมานะครับ อันนี้เวลาในการชาร์จ ก็คือเวลาที่เริ่มชาร์จแล้วก็จะเริ่มนับนับเวลาไป ส่วนตรงนี้เป็นสถานะของอุปกรณ์ เพราะตอนนี้คืออยู่ที่เรายังไม่ได้เสียบชาร์จ จะขึ้นอยู่ว่าพร้อมใช้งาน สวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์ให้เริ่มชาร์จกับหยุดชาร์จนะครับ ตรงนี้ เมนูถัดมานะ ตรงนี้ตรงกลางเป็นประวัติการการชาร์จนี่ดูได้ อ่า จะขึ้นเป็นกราฟ เป็นตารางสถิติการใช้งาน ถัดมานะครับ เมนูข้อมูลอุปกรณ์ขวาสุดล่างสุดตรงนี้ ตรงนี้ข้อผิดพลาดสายดินตรงนี้ ถ้าเราปิดตรงนี้หมายความว่าเราจะไม่เช็คสายดินก็คือสามารถชาร์จได้โดยไม่ใช้สายดิน ฟังก์ชันนี้ ถัดมาอันนี้ตรวจแรงดันไฟสูงเกินไป อันนี้คือตรวจไฟเกิน อันนี้แรงดันไฟต่ำเกินไปก็คือตรวจไฟต่ำไฟตก แรงดันตกเนี่ยก็จะแจ้ง อันนี้ฟังก์ชันตรวจพบไฟรั่ว กระแสไฟเกิน อันนี้กระแสไฟเกิน แล้วก็ฟังก์ชันสุดท้ายนะครับ เป็นฟังก์ชันเสียบเพิ่มเริ่มก็คือถ้าเราเปิดไว้นี้ปุ๊บเราเสียบหัวชาร์จเข้ากับเครื่องชาร์จ จะเริ่มชาร์จทันที แต่ถ้าเราปิดปุ๊บ ถ้าเราเสียบหัวชาร์จเข้ากับรถจะยังไม่เริ่มชาร์จจนกว่าเราจะเอาการ์ดที่มีไปแตะที่เครื่องชาร์จ เครื่องชาร์จถึงจะยอมปล่อยกระแสไฟนะครับ เพื่อป้องกันคนที่ไม่ใช่เจ้าของจะมาแอบชาร์จเครื่องเรานะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มชาร์จกัน ตอนจะชาร์จให้เราดึงสายให้ตรง ไม่ให้ไม่ให้สายม้วนนะ เพราะว่าถ้าสายม้วนเนี่ยมันจะเกิดสะสมความร้อน อันตรายไม่ปลอดภัย แล้วเราก็เสียบชาร์จปุ๊บ อ่า เสียบชาร์จไปเลย ตอนนี้สถานะมันขึ้นเป็นเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว แล้วไฟสีเขียวจากเมื่อกี้เป็นสีเขียวติดค้าง เป็นสีเขียวกระพริบ ตอนนี้ยังไม่เริ่มชาร์จ เพราะว่าเรายังไม่ได้แตะการ์ด แตะการ์ดเรียบร้อยแล้ว จากสีเขียวกระพริบกลายเป็นสีฟ้ากระพริบ อันนี้คือสถานะ กำลังชาร์จเวลาชาร์จอยู่ก็จะขึ้นเป็นสีฟ้ากระพริบแบบนี้เลยเป็นการเริ่มชาร์จเรียบร้อยแล้ว นี่ตอนนี้ผมตั้งกระแสไว้ทั้งหมด สามสิบสอง แอมป์นะครับ กระแสไฟฟ้าที่เข้าตอนนี้คือ สามสิบ แอมป์ แรงดัน สองร้อยยี่สิบสาม โวลต์ อุณหภูมิเครื่องชาร์จ สามสิบเจ็ด องศา พลังงานที่เข้าเนี่ย หกจุดเก้า กิโลวัตต์นะครับ เครื่องตัวนี้เป็นสเปค เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ แต่รถของผมเนี่ยรองรับแค่ เจ็ด กิโลวัตต์ ไฟก็เลยเข้าเนี่ยเกือบเต็มนะครับ อาจจะมีการสูญเสียในการชาร์จเนี่ยจาก เจ็ด เหลือ หกจุดเก้า กิโลวัตต์ สถานะตรงนี้นะ เห็นไหมครับว่าขึ้นว่ากำลังชาร์จอยู่ ถ้าเราหยุดการชาร์จกดสวิตช์ตรงนี้จบการชาร์จได้เลย ตอนนี้เวลาชาร์จผ่านไป สอง นาทีแล้วนะครับ อุณหภูมิตอนแรก สามสิบเจ็ด ตอนนี้ขึ้นเป็น สามสิบเก้า แล้วนะครับ พลังงานที่เราชาร์จไปได้ ศูนย์จุดสอง กิโลวัตต์อาวร์แล้วนะครับ ส่วนใครที่ไม่อยากจะเริ่มชาร์จโดยไม่ต้องแตะการ์ดให้มาที่เมนูมุมล่างขวากดข้อมูลอุปกรณ์แล้วกดตรงนี้เสียบเพื่อเริ่มชาร์จ วิธีการหยุดการชาร์จในแอปก็กดตัวนี้ปึ๊บได้เลย อันนี้ก็หยุดการชาร์จเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้มีเสียงตึ๊บที่เครื่องชาร์จเป็นการหยุดการชาร์จ เดี๋ยวจะดูว่าสีตัวนี้จากสีอะไรนะ สีฟ้ากระพริบจะกลายเป็นสีฟ้าเฉยๆแล้ว สีฟ้าแบบค้างเลย ขึ้นสถานะว่าสถานะชาร์จเสร็จชาร์จเรียบร้อย ขึ้นเป็นสีฟ้าค้าง อันนี้สถิติประวัติการชาร์จกดเมนูตรงกลางนะครับ ตรงนี้ขึ้นแล้วว่าตอนนี้เราชาร์จไป หนึ่งจุดหนึ่งสาม กิโลวัตต์อาวร์นี่ขึ้นแล้วกราฟขึ้นเรียบร้อยตรงนี้ ด้านข้างของเครื่องตรงนี้จะมีปุ่มหยุดฉุกเฉินนะครับ กดปุ๊บ สถานะจะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ถ้าจะกลับมารีเซ็ตเหมือนเดิม ให้ทำการหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ สถานะจะกลับมาพร้อมใช้งานเหมือนเดิม เครื่องชาร์จตัวนี้เวลาเราชาร์จเนี่ยถ้าเกิดมันร้อนมากๆเนี่ยมันจะมีระบบตัดถ้าสมมติว่าอุณหภูมิเครื่องเนี่ยสูงถึง แปดสิบ องศา มันจะหยุดชาร์จเลย พอมันหยุดชาร์จเสร็จอุณหภูมิค่อยๆลดลงแล้ว อุณหภูมิเนี่ยเริ่มกลับมาเริ่มเย็นแล้วเขาก็จะกลับไปชาร์จใหม่ให้อัตโนมัติ แล้วก็จะมีการแจ้งความผิดปกติเข้ามาในแอปด้วยว่าช่วงเวลาไหนเกิดอะไรเกิดความร้อนเกิดอะไรมีอะไรช็อตมีไฟเกินไฟตกอะไรเงี้ยจะแจ้งไว้หมดเลยในแอปดูในแอปได้เลย สรุปนะครับเครื่องชาร์จตัวนี้ ev easy U Model Gen สอง เป็นเครื่องชาร์จติดผนังแบบ เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ สามสิบสอง แอมป์ หนึ่ง เฟส สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็น่าใช้นะครับ เพราะว่ามีฟังก์ชันครบ มีกันดูด อาร์ ซี ดี Type B ปรับกระแสตั้งแต่ แปด ถึง สามสิบสอง แอมป์ ตั้งเวลาการชาร์จได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบห้า ชั่วโมง และที่สำคัญนะครับ เป็นแบรนด์ของคนไทย มีการรับประกันยาวนานถึง สาม ปีนะครับ แล้วเครื่องชาร์จตัวนี้ยังสามารถดูสถิติย้อนหลังได้ด้วย อันนี้ก็คือแบบเป็นฟังก์ชันที่ดีมาก ความยาวสายก็มีเลือกทั้งหมด ห้า กับ สิบ เมตร และที่สำคัญอีกฟังก์ชันหนึ่งคือ ดี แอล บี บ้านใครที่เป็นมิเตอร์ สิบห้าทับสี่สิบห้า เนี่ยใช้ตัวนี้จะดีมาก เพราะว่าจะเป็นการปรับสมดุลการใช้ไฟในบ้านกับเครื่องชาร์จโดยที่เราไม่ต้องเพิ่มขนาดมิเตอร์ ถ้าใครสนใจเครื่องชาร์จตัวนี้เดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ใต้คลิปนี้ สุดท้ายนี้ถ้าหากข้อมูลของผมเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามช่องจ๊อบนะครับไว้ด้วยนะครับแล้วยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ